แม่จะช่วยแม่ไหมคะแม่เอาไปให้อะไรนะพระด้วยเหรอ
พรุ่งนี้ไง เอามาเก็บใส่ถุง
นี่เลยค่ะ นี่วันนี้เราก็จะเอามาให้พระนะคะ แต่ว่าส่วนแค่อันเดียวอ่ะ ก็จะมาให้เดรานะคะ
ขนมอร่อยอร่อยของหนู
ใช่นี่ของโปรดไอเดียดาเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยโปรดเลยนะคะ ดูดูดูเนี่ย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 เลยค่ะ
ขอด้วยได้ไหม
คือวัฟเฟิลวัฟเฟิลนะคะจับบัตรแล้วมาเล่นกันไอดีห้ามพูดว่า
มาช่วยแม่ ห้าไอดีมาช่วยแม่ แม่เก็บยังไงดูแม่ก่อนนี่
ยี่สิบ
เอาถุงเร็วๆห้าถุงละห้า
เอานมเปรี้ยวใส่เอานมเปรี้ยวใส่
นมเปรี้ยวใส่
อันนี้ไม่ใช่ดีมอสยี่สิบขยับเข้ามาอีก
แต่ถุงนานอันนี้เราจะให้ปู่เป็นสีเขียวดีให้เป็นปู่เป็นสีม่วงนะ
ได้
สามถุงละหนึ่งอันยี่สิบสี่ถุงละหนึ่งกล่องยี่
แม่น่ะ
ใช่ไหม
แล้วนี่เราจะเอาไปให้ใครอ่ะ
ไปตักบาตรพรุ่งนี้ไง
อ๋อ
ก็ทำไปตักบาตร
พรุ่งนี้ อ๋อ มีเนนเยอะมากเลยเหรอ
ฮะ
มีเนนมากเยอะมากเลยเหรอ
สวยทำแบบพรุ่งนี้พระจะมาเยอะมากๆ
ใช่ชื่อว่าเนน เนนตัวเล็กๆ
ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสองสามวันพระเขาจะมาเยอะ
อ๋อ เดี๋ยวเขาก็จะปล่อยเนมตัวเล็กมา
ปลากระป๋องอีกอันนึงไงดีปลากระป๋องปลากระป๋อง
ใช่ วันวันไหนวันพระเขาจะเอาเนนปล่อยออกมา
ใช่ ปล่อยออกมากันเพียบ
แม่ใช่ไหมคะแต่เราไม่ค่อยทำสวยเท่าไหร่
แม่พวกเนี้ยเราจะเอาไปจ่ายบาทใช่ไหม
ใส่บาตร
ใส่บาตร
หรือว่าจ่ายบาท
ใส่บาตรไม่ใช่ใส่บาตร
อืมเอ้า อันนั้นทำไมถึงว่างจังเลย จะใส่นมกล่องนี้นมกล่องนี้สีเขียวเอาออกเอาไปให้ยายผ่องเหรอเนี่ยฮะ
ใช่ยายส่งเราตายเยอะเลยเลยเลยทำบุญทำทาน
ใช่เราคิดถึงมาก
บางทีคนอื่นก็ตาย
ใช่ย่าคนอื่นก็ตาย
อืม
ใช่ไหม
อืม
ตายกันหมด ก็เลยก็ต้องทำบุญทำทาน
อืม
แจกพอแจกให้คนอื่นเสร็จคนอื่นก็ทำบุญทำทาน
ค่ะอุ้ยกาแฟไม่หมดเลยเยอะมากๆกาแฟ
ใช่ ของแม่ ตกตลอดเลยโอ้โอ้ย
ฝั่งนู้นมาให้มันรอดถุงเพราะอะไรอะลูกจะได้แบบกลัวมันหลุดแล้ว
แม่เรารู้แล้ว
แม่ติดเหรอลูก?